สวัสดีค่ะ พบกับครูชุติมาพร ชาแนล นะคะ วันนี้ครูชุมีเรื่องเล่าเมามอย เรื่องอะไรครูชุ โอ้โห ตอนนี้นะคะครูชุมีเรื่องเล่าหลายเรื่องหลายประเด็นเลยนะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ จากเมื่อวานนี้ปรากฏการเกิดขึ้นนะคะ ในภาพยนตร์เรื่องขายอ้อ เมื่อวานนี้ก็หมายถึงว่าเปิดตัวนักแสดงเกี่ยวกับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ครูชุก็ได้บอกไว้แล้วว่ามีใครแสดงบ้าง หนึ่งในนั้นก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ที่วัดบางปิ้ง จังหวัดสมุทรสาคร และก็มีวงหมอรำสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปทำการแสดงในวันเปิดภาพยนตร์เรื่องขายอ้อนะคะ แล้วรู้สึกว่าจะเข้าชมฟรีนะคะ ชมฟรีกันนะคะ วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง ธันวาคมนี้ที่วัดบางปิ้งนะคะ คุณชูก็มาเล่าสถานการณ์ให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ และหลังจากภาพยนตร์เรื่องคายอ้อใช่ไหมคะ เรื่อง ปีหน้าถึงจะได้ชมกันนะคะ ปีหน้า หลังจากนั้นมีเรื่องเด็ดอะไรอีกคุณชูอุ้ยเมามอยนะคะ เมื่อวานนี้น้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กับพ่อโจหรือบอสโจ พ่อลูกคู่บุญได้ไปเจอกับเขาเรียกว่าผู้กำกับหนัง เขาเรียกว่าผู้กำกับหนังทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ เมื่อก่อนได้เคยทาบทามบอสโจ พ่อโจหรือน้องอุ๋งอิ๋งไว้ แต่สองท่านก็คือบอสโจกับน้องอุ๋งอิ๋งไม่ว่าง ช่วงนั้นไม่ว่างนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปถ่ายทำเกี่ยวกับภาพยนตร์จอเงินนะคะ ทีวีนะคะ ไม่ว่าง และมาคราวนี้นะคะ ผู้กำกับชื่อดังแห่งช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็ได้มาทาบทามพ่อลูกคู่บุญอีกครั้งหนึ่งว่า จะให้ไปเล่นภาพยนตร์นะคะ ทางทีวีเขาเรียกว่าจอเงินนะคะนะคะ ทางทีวีในเรื่องอะไรอุชุอุ้ยเรื่องน่าฟังมากๆเลยนะคะ น่าฟังมากนะคะ หมอรำโอ้โหนะคะเขาเรียกว่าหมอรำปะทะหมอรำเลยนะคะ งานนี้นะคะ หมอรำชนกันเลยนะคะ เนี่ยครูชูก็มาเม้าท์มอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ ของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด นะคะ ปีหน้านะคะ ประมาณเดือนเอ่อเมษาพฤษภานะคะ คือภาพยนตร์เรื่องคายอ้อหนังใหญ่นะคะ น้องก็คงจะไปแสดงก็คงใกล้จะเสร็จนะคะ หลังจากนั้นเขาเรียกว่าโรงจอเงินค่ะ โรงจอเงินพ่อลูกคู่บุญนะคะ โอ้โห ในเขาเรียกว่าอะไรชีวิตหมอรำเวทีหมอรำสงครามหมอรำ <laughs> ในภาพยนตร์เรื่องสงครามหมอรำนะคะ ก็จะมีบรรดา อันนี้คุณชูพูดเองเดาเองนะคะ คงจะเป็นเกี่ยวกับบรรดาหมอลำนะคะ หมอรำหลายๆคณะนะคะ ก็จะเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์จอเงินนะคะ ก็จะมีนักแสดงคือบอสโจยมนินทร์กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ครูชูตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ จะคอยชมนะคะ กะคอยชมปรากฏการณ์ทางจอเงิน และก็จอแก้ว โอ้โห ภาพยนตร์ขายอ้อนะคะ ครูชูจะตั้งตานะคะ รอคอยภาพยนตร์ขายอ้อ หลังจากนั้นนะคะ น้องก็ไม่หนีหายไปไหนนะคะ เราก็จะมาเจอกันที่จอเงินอีกในภาพยนตร์สงครามหมอรำนะคะ โอ้โหนะคะ น้องเนี่ยนะคะ ตอนนี้เขาเรียกว่าจะพาพ่อโจรวยเป็นพันล้าน พันล้านจริงๆค่ะ หนังเรื่องคายอ้อครูชุคิดว่าพันล้านแน่นอนนะคะ ขอส่งกำลังแรงใจให้กับภาพยนตร์เรื่องคายอ้อพันล้านนะคะ โอ้โห มาเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง สาวน้อยมหัศจรรย์ วงหนึ่งและวงสอง วงสองก็สาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะ เราก็มาเป็นกำลังแรงใจให้กับสองวงด้วยนะคะ และวงหนึ่งและวงสอง ครูชุพูดเสมอว่าเขาอะไรครูชุ อ๋อ เขาคือผู้บริหารคนเดียวกันนะคะ นำโดยบอสโจนะคะ นี่แหละค่ะ ครูชุก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ ของหมอรำยุคโซเชียล แห่งวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ครูชุก็ขอเป็นกำลังแรงใจนะคะ ให้กับนะคะ วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งวงหนึ่งและวงสอง เราก็มาเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวน้อยหรือธิดาน้อย อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะคะ แล้วครูชุตื่นเต้นอีกเมื่อคืนนี้ น้องไปทำการแสดงที่ที่ไหนครูชุเกาะรอยศรีราชา จังหวัดชลบุรี ในขณะนั้นก็ผู้คนก็นั่งดูกันนะคะ ก็นั่งดูกันแบบอมยิ้มกันไปหัวเราะกันไปสนุกสนานกันไปนะคะ แต่พอเขาบอกว่า ติดตามน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงออกนะคะ พอน้องออกมาเท่านั้นละค่ะ ทุกคนนะคะ เชื่อไหมคะ ครูชูยังตกใจเลยค่ะ โอ้โห ลุกพร้อมกันเลยนะคะ จากที่นั่งกันนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย พอน้องอุ๋งอิ๋งมาเท่านั้นละค่ะ พอพิธีกรโฆษกประกาศว่าน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กำลังจะออกมานะคะ สู่สายตาประชาชนจะออกมาหน้าเวทีเท่านั้นละค่ะ ทุกคนนะคะ ลุกพึบพร้อมเพรียงกันเลยนะคะ ถือกล้องกันมาหน้าเวที คนถ่ายก็ถ่ายไป คนเต้นก็เต้นไป โอ้โห พอน้องร้องมาเท่านั้นแหละค่ะ หมอรำเท่านั้นแหละ โอ้โห แล้วก็เพลงสาวสำน้อยคอยฮัก จังหวะที่แบบท่อนท่อนธรรมดาท่อนภาคกลางก็ร้องตามกันใช่ไหมคะแต่พอภาคอีสานสำเนียงทางอีสานนะคะบางคนก็ร้องได้บางคนก็ร้องไม่ได้เต้นกันดิคะโอ้โห one two three เท่านั้นแหละ I love you เท่านั้นแหละอุ้ยร้องพร้อมกันเลยนะคะลุกกันมาพร้อมเพรียงกันหมดเลยนะคะจากที่นั่งเก้าอี้นะคะพอน้องอุ๋งอิ๋งออกมาเท่านั้นแหละค่ะทุกคนลุกกันมาเลยนะคะ ลุกมาไหนลุกมาหน้าเวทีนะคะเพื่อที่จะมาดูอุ๋งอิ๋งพร้อมกับถ่ายรูปนะคะโอ้โหหน้าเวทีเนี่ยสุดยอดมากๆเลยนะคะ บางคนก็ถือกล้องถ่ายเต้นไปด้วยถ่ายไปด้วยนะคะส่วนมากก็ขยับแข้งขยับขากันเห็นแล้วก็โอ้โหหน้าฮ้านจริงๆเลยนะคะสมกับที่เป็นขวัญใจหน้าฮ้านเลยนะคะสนุกสนานกันเต็มที่เมื่อคืนนี้ครูชูเห็นนะคะสนุกกันมากเลยนะคะและคืนนี้ล่ะครูชูอ๋อคืนนี้รู้สึกว่าจะมาเล่นที่นะคะเขาเรียกว่าสนามเครื่องบินนะคะอยู่ที่ไหนอยู่ที่นะคะสมุทรปราการค่ะคืนนี้เจอกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ที่สมุทรปราการนะคะคืนนี้นะคะครูชูได้มาโอ้ยได้มาเห็นเมื่อคืนนี้ยังเมาท์มอยไม่จบเลยนะคะสุดยอดมากๆเลยนะคะเมื่อคืนนี้อีหลาอุ๋งอิ๋งนะคะมาทำการแสดงนะคะโอ้ยผู้คนนะคะให้การต้อนรับกันเต็มที่เลยนะคะแล้วก็คืนนี้อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงและวงสองด้วยนะคะคลิปนี้หมดเวลาแล้วค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะคลิปนี้ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ